เราเชื่อสิ่งที่หลวงพ่อสอนเกิน 1,000,000% เพราะว่าเราได้สัมผัสมาจริงๆเปลี่ยนชีวิตจากคนจนหาเช้ากินค่ำก็มีเงินทำบุญไม่เคยหมดจนถึงทุกวันนี้ มาทำงานในกรุงเทพตอนนั้นลำบากมากๆเราเป็นคนไม่มีความรู้เนี่ยจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่เขาตั้งรายได้ให้กับเราเนี่ย600 บาทเนี่ยทำงานให้เขาตั้ง30 วันมันไม่มีอารมณ์ที่จะคิดถึงอะไรที่มันจะเจริญรุ่งเรืองมีหน้าที่ทำก็ทำไปโดยไม่มีเป้าหมายชีวิตเลยได้เงินเดือนมาก็พากันไปเลี้ยงฉลองกินจนเป็นกิจวัตรเมาทุกเช้าทุกเย็นถึงขั้นไปนอนตามป้ายรถเมล์ชาวบ้านเขาเห็นเป็นเรื่องปกติภรรยาเขาก็ทดท้อกับการที่จะห้ามมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นจุดหักเหชีวิตเลยไปทำบุญพระป่าที่บ้านเกิดหลังจากเสร็จก็ตบท้ายด้วยเหล้ากินจนเมามาแล้วปรากฏว่าเราไปนอนขวางสะพานเลยพอหลังจากส่างเมาแล้วมาดูเส้นทางที่เราไปนอนเป็นทางเข้าบ้านเขาอะจะมีคนเดินกันเป็นเส้นเลยแล้วเรานอนขวางตรงนั้นเนี่ยเขาต้องข้ามเราถ้าเป็นสุนัขเขาก็ยังเกรงนะกลัวว่ามันจะกัดแต่เราเมาเนี่ยไม่มีค่าเลยนะไร้ค่ายิ่งกว่าหมา เราก็สังเวชตัวเองนี่หรือชีวิตอายุก็ตั้ง49 ปีแล้วยังไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองเลยจะมาใช้ชีวิตลุ่ยฉุยแฉกอย่างนี้ไม่ได้ละลูกก็เอาไปเป็นภาระให้กับพ่อแม่ต้องจัดการกับตัวเองให้ได้แต่ว่าลึกๆมีความตั้งใจอยากจะหาโบนัสอะไรให้แก่ลูกดีเพราะว่าตัวเราเองหาเช้ากินค่ำไม่มีเงินเหลือเลยที่จะซื้อของขวัญอะไรให้กับลูกวันนั้นก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเราไปเจอบัวชวนบวชก็เลยคิดว่าจะเอาตัวเองเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกดีกว่าด้วยการที่ลูกโตขึ้นมาจะไม่เห็นพ่อเป็นขี้เมาละตัดสินใจหักดิบเลิกเหล้าเข้ามาบวชโครงการอบรมที่วัดพระธรรมกาย พอมาเข้ากับหมู่คณะที่เขาประพฤติดีมีครูบาอาจารย์คอยอบรมจุดนั้นแหละเป็นจุดที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสว่างขึ้นหลวงพ่อสอนเราว่าการทำทานมันเป็นที่มาของความมั่งมีสีสุขในอนาคตหรือในชาตินี้เริ่มมานั่งคิดที่เราลำบากมากๆคงจะเป็นเพราะเมื่อก่อนนี้ไม่เคยได้รู้จักคำว่าทำทานเลยเราเป็นคนตาดีใครมาขออะไรไม่ค่อยให้อะเพราะว่ามันคิดถึงเราก็ไม่ได้ร่ำได้รวยมันเสียดายเงินที่เอาไปทำบุญแต่เราไปใจปั้มกับวงเล่าเพื่อนฝูงเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็ดีใจละเพราะรู้แน่ๆว่าเจ้ามือใหญ่มาละนั่นคือความใจกว้างของเราแล้วมาบิดเบียนครอบครัวคือรวยเพื่อนนะแต่ว่าไม่ได้รวยสตังค์หลวงพ่อก็แนะนำว่าปัจจัยเราหามาได้ยากต้องหาความปลื้มเข้าใส่ตัวนะปลื้มในบุญเนี่ยมันดีกว่าปลื้มในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องมันแค่ความสุขชั่วครู่นั่นก็เป็นจุดที่ทำให้คิดได้ว่าเราต้องปิดประตูนิสัยที่ไม่ดีโดยที่ไม่เสียเงินไปกับสิ่งที่มันไม่เป็นสาระ
อย่าไปกังวลเรื่องกระแสเศรษฐกิจอะไรกันต่างๆมากเกินไปนะลูกนะอย่ากังวลให้อยู่ในบุญทำบุญนึกถึงบุญทบทวนบุญที่เราทำมาแล้วเนี่ยแต่อธิษฐานจิตจนก็จะรวยป่วยก็จะหายนายก็จะรักร้ายก็จะกลายเป็นดีไปได้สมมติว่าในช่วงของมรสุมเนี่ยมันผ่านมาอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่เหนือขึ้นมามันผ่านก็ผ่านไปมันก็กระทบบ้างแต่ไม่กระเทือนเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในบุญแล้วก็ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น
หลักวิชาของหลวงพ่อคือจะต้องเป็นชาวพุทธทั้งตัวและหัวใจลาสิกขาออกไปพอเราเลิกเหล้าชีวิตมันเริ่มดีขึ้นเพราะเราปิดทางที่มันจะเสียโดยใช่เหตุออกไปหมดเลยแล้วก็หันมาสวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลทำเป็นปกติทุกวันมันก็เลยทำให้หน้าตาสดใสมีสมาธิในการทำงานเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจจากคนรอบข้างแล้วรู้สึกว่าเงินมันมาได้ง่ายก็มีเพื่อนเข้ามาชวนไปดูแลธุรกิจแฟรนไชส์มันใช้เวลาไม่มากมายนะธุรกิจก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นชีวิตครอบครัวเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยพอเราหาเงินได้ก็คิดอยากจะชวนคนอื่นๆมาปฏิบัติธรรมอย่างเราในช่วงตอนเย็นเราว่างเราก็จะมาขับแท็กซี่พาคนไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมตามบ้านกัลยาณมิตรชวนบวชนี่ก็ศึกเหนือเสือใต้ <laughs> อะไรไปมาหมดแนะนำธรรมะให้กับเพื่อนหลายคนที่ลำบากลำบนมาด้วยกันก็เป็นอะไรที่ปลื้มมากเลยนะและที่สำคัญที่สุดได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับครอบครัวลูกชายเนี่ยก็ได้มาเป็นอาสาสมัครในวัดก็จะมีครูบาอาจารย์คอยอบรมเรื่องศีลเรื่องสมาธิตั้งแต่เด็กลูกก็ไม่เคยที่จะดื้อรั้นทำให้พ่อแม่เนี่ยได้ผิดหวังตัวเขาดีอ่ะดีจนเราก็นึกอายเพราะว่าลูกทำเป็นตัวอย่างให้เราแล้วตัวเราเองเราจะต้องยิ่งทำตัวเองเนี่ยให้เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นด้วยไม่นึกว่าเราเองก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ต่อสู้กับความตระหนี่เกาะกินใจจนประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ เราเชื่อสิ่งที่หลวงพ่อสอน1,000,000%ว่าบุญมันมีปาฏิหาริย์จริงบั้นปลายของชีวิตก็กลับมากรีดยางอยู่ที่จังหวัดน่าน16 ไร่ชาวบ้านเขาก็แปลกใจว่าเขาก็กรีดเราก็กรีดต้นยางมันก็พอๆกันแต่ทำไมแต่ละงวดที่ส่งน้ำยางมันไม่เท่ากันเรามั่นใจว่าเป็นเพราะอานิสงส์บุญจากการทำทานหล่อเลี้ยงเราอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เราเข้าสวนยางเราก็จะปฏิบัติตามหลักวิชาที่หลวงพ่อสอนก็คือจะนั่งสมาธิกันก่อนเอาบุญไปฝากเทวดาให้เทวดาเขาได้อนุโมทนาในบุญที่เราไปทำแล้วก็เวลากรีดเราก็จะมีวิทยุน้อยๆเปิดสวดธรรมจักรใส่กระเป๋าไปได้ผลผลิตเกินควรเกินคาดปัจจัยได้มาเนี่ยเราก็จะดูแลศูนย์จังหวัดน่านไปในตัวเป็นเจ้าภาพบวชมั่งเป็นเจ้าภาพผลไม้บูชาข้าวพระที่ศูนย์ทำรั้วทำโรงครัวให้กับโรงเรียนแล้วปลื้มไม่รู้ลืมก็คือถวายปัจจัยหลวงพ่อตอนบวชเราปลื้มปิติใจจนน้ำตาไหลออกมาสังฆติเราทั้งผืนเลยหลวงพ่อก็ยิ้มให้นึกทีไรก็ยังเหมือน กับเหตุการณ์เพิ่งเกิดไปติดตาติดใจจำภาพของวันนั้นได้ไม่รู้ลืมเลยขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้ชีวิตครอบครัวของลูกอยู่ดีมีสุขทั้งสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้ชอกช้ำกับของมึนเมาและที่สำคัญที่สุดทำให้ลูกได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับครอบครัวที่ยังอยู่ในวังวนของคนหาเช้ากินค่ำได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ อย่างสุดซึ้งครับ